19 ปี ลูกทุ่งมหานคร LTM FM 95 เพื่อนยามเหงา เข้าใจคน ลูกทุ่งมหานคร ซุปเปอร์สเตชัน เชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจทั่วโลก
โดย กำภู ภูริภูวดล และรัชนี สุทธิธรรม
มหานครรอบทิศ